ไม่เกลือนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะทำการมาสุ่มบัตรแดงทั้งหมดเลยนะครับผมสิบใบฮึบอ่ามาทองแล้วนะครับผมสามสอง จี อาร์ กล่องทองเป็นผู้ทองเรียบร้อยครับผมเองเลยมันมันมาสักเพลงหนึ่งนะโอ้โหรับเป็นสายวิ่งนะครับผมนั่นก็คือโรดี
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มกับเว็บ ZOMBIERUSH อีกแล้วนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทนะครับผมคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรมากกว่าถึง ห้าพัน เพชรได้เลยทีเดียวช่วงนี้ ห้า ปีนะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามามากมาย คุณสามารถเข้ามาสุ่มกับเว็บ ZOMBIERUSH ได้เลยนะครับผมแล้วก็เว็บนี้การันตีไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมนะเออนะผมว่าผมสุ่มเองด้วยนะซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการลองมาสุ่มกับตู้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทละกันนะครับผมคือก่อนหน้านี้ผมสุ่มแบบตู้ หกเจ็ดร้อย ใช่ไหมเออนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเกิดแบบสมมติเรางบน้อยหน่อยนะคุณก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้และอย่าลืมนะครับผมเว็บนี้นะต้องบอกเลยนะครับคุณต้องทำงานอัดคลิปก่อนนะครับผมเวลามีปัญหาจะได้เคลมได้นะรวมถึงระบบต้องดูให้เป็นนะครับผม App Store และ Google Play คุณเป็นระบบอะไรถ้าดูผิดเพชรหายนะไม่เคลมนะโอเคเดี๋ยวเราทำการสุ่มหนึ่งตู้นะครับผมนะเออหนึ่งใบนะครับผมในราคาสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาดูว่าได้กี่เพชรนะครับมาแล้วปึ้งเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็มาทำการเข้าง่ายๆเลยครับผมแล้วก็มารับ ไอ ดี แบบเอ่อไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมนี่แหละครับผมแล้วก็รับกันไปง่ายๆเลยนะครับผม สี่พันสามร้อย กว่าเพชรเลยทีเดียวรวมถึงมีเศษทองด้วยนะครับผมนะถึงสี่ร้อยกว่าเลยทีเดียวนี่ถือว่าสองร้อยห้าสิบบาทผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะก็ถ้าเกิดคุณอยากเข้ามาสุ่มกับเว็บนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมกับเว็บ ZOMBIERUSH เท่านั้นเลยนะครับผมนะอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับโอเคไงลองไปชมคอนเทนต์หลักในคลิปนี้กันได้เลยครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะและคลิปนี้ผมจะทำการมาสุ่มโรเจอร์ใน ไอ ดี หลักของผมเองนะโอ้โหทุกคนรอคอยความเกลือของผมใช่ไหมกำลังแช่งผมอยู่ใช่ไหมบอกเลยว่าต้องไม่เกลือนะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะทำการมาสุ่มบัตรแดงทั้งหมดเลยนะครับผมสิบใบเลยทีเดียวนะโอ้โหพี่เต้าลงทุนจัดนะครับผมและถ้าเกิดคุณอยากเติมบัตรแดงในราคาถูกนะครับผมอย่าลืมไปเติมกับเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เติมถูกกว่าในเกมจริง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการมาใช้บัตรแดงนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็นี่ไง สิบใบซื้อจริงนะครับผมนี่แล้วก็ ทำการเอ่อเขาเรียกว่ากดรับไปนะครับผมนาวแล้วฮะเราทำการมาสุ่มกันเลยนะครับผมว่าจะได้โรเจอร์หรือเปล่านะอืมแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของอัตรา rate drop นะครับผมเรลลี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็เออมีโรเจอร์ ศูนย์จุดสอง นอกนั้นมันจะ ศูนย์จุดแปด อะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆก็อยากได้เรลลี่ด้วยแล้วก็อยากได้โรเจอร์ด้วยมาดูว่าบัตรแดงนะมันคุ้มหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มการสุ่มไปดูอย่าลืมก่อนสุ่มนั้นกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมลงทุนขนาดนี้ไม่ถูกนะบอกเลยนะโอเคเดี๋ยวจัดไปนะครับผมและเราไปรุยกันเลยนี่ใบแรกนะครับผมโรเจอร์เลยหรือเปล่านะปุ๊บทองมาแล้วนะแล้วเป็นภูทองสามสองจีและเป็นภูดำนะโอ้ยเป็นภูดำว่ะอืมขอตึงๆหน่อยได้ไหมขอตึงๆหน่อยนะโอ้โหบัตรมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยเฮ้ยขอตึงๆเลยแล้วเป็นโรเจอร์เลยหรือเปล่าและเป็นสายหมัดนะครับผมคือใครวะเนี่ยถุยโอ้โหเป็นรอบุกโอ้โหนี่ผมเพิ่งได้รอบุกครั้งแรกนะเพิ่งได้รอ รอบุกครั้งแรกเย็ดโอ้โห โอ้ my god นะใบแรกไปแล้วนะดูกันยาวๆใบที่สองกล่องดำนี่เครียดเลยเครียดเลยปาดเหงื่อไปทีนึงนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมโอ้ใบหนึ่งแม่งแพงนะเว้ยโอ้สิบใบเลยนะอืมมาดูกันมายังไงยังไงและเป็นเลรี่หรือเปล่าเลรี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้เป็นสายมาอีกแล้วอะไรวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กูยังไม่ออกเลยเฮ้ยอย่างน้อยก็ต้องมีเลลี่ป่ะวะมาฮึบอ่ามาทองแล้วนะครับผมสามสอง จี อาร์ กล่องทองเป็นผู้ทองเรียบร้อยครับผมเมื่อเรรี่ก็ได้หนวดเออไม่ใช่โรเจอร์ก็ได้นะครับผมขอเพลงเลยมันๆมาสักเพลงหนึ่งนะโอ้โหรับเป็นสายวิ่งนะครับผมนั่นก็คือโรดีโรเจอร์นั่นเองเรียบร้อยโอ้โหเจ็ดโอ้ได้แล้วโอ้โหโรเจอร์หรือเปล่าออกบัตรหรือบัตรแม่งยังตึงอ่ะเฮ้ยโรเจอร์มาแล้วนะโอ้โหตึงจัดๆเลยนะมาตัวเดียวหรือเปล่าและเป็นสายมัดนะครับผมใครเนี่ยบากี้นะยังไม่หมดนะและเป็นสายมัดอีกหนึ่งตัวนะใครเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยมากันสามตัวเลยเฮ้ยสองใบนะเฮ้ยสองใบเฮ้ยขอไปสามใบนี่ออกแล้วนะไปไม่มีตีแล้วนะครับผมและเป็นยี่สิบเจ็ด จี อาร์ อืมเป็นยังไงฮะลุยต่อเลยฮะไม่กลัวขอเรลลี่หนึ่งตัวทำไมเรลลี่มันออกยากจังวะขอเรลลี่ได้ไหมจะยัดเวลแปดสิบเลยนะอยากเล่นเรลลี่ด้วยนะอืมและโอ้โหมาตัวสุดท้ายเลยและเป็นสายล่อนะครับผมนั่นก็คือเรลลี่หรือเปล่าอึ๊บโดดเข่ามาผิดตู้แล้วพี่ ไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารโอ้โหเป็นกล่องทองแล้วก็สามสองจีขอภูทองไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมเป็นโรเจอร์อีกหนึ่งตัวไปเอาโรเจอร์อีกหนึ่งตัวและเป็นสายโล่นะครับผมนั่นก็คือเลรี่มาแล้วโอ้โหยังไม่ใช่นะเฮ้ยเป็นจอร์ดโอ้โหยื้อทุเรศเกินนะเฮ้ยเลรี่มันมาได้ไหมเนี่ย เออแล้วเป็นสายมัดอีกหนึ่งตัวนะใครคุซันไม่เอา อู้มันไม่เอาร่างนี้และอีกหนึ่งตัวคือและเป็นไซโลนั่นก็คือเรรี่เรรี่เรรี่เรียบร้อยโอ้โหคลิปนี้ได้สองตัวเลย yes yes มันต้องอย่างนี้ดิวะเลรี่ออกแล้วนะครับผมโอ้โห เรายังเหลือโควต้าอีกห้าใบนะเหลือห้าใบมาดูกันอขอเลรี่อีกสองตัวได้ไหมวะอืมโอ้ยังทองอีกยัดโตเอาดิสามสองหรือเปล่าโอ้โหยี่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นภูทองมาเรลี่มาขอเรรี่เรรี่เรรี่หน่อยเร็วเลลี่นะครับผมเลลี่หนุ่มเลลี่แก่นะครับไม่เอาหนุ่มเลลี่แก่ขออีกสองตัวได้ไหมจะได้รีวิวนะครับผมเป็นไซวี่คือโอ้โหโบอาแฮนแคร็กไอ้ยูไม่เอา เหลืออีกสี่ใบนะเหลืออีกสี่ใบ โอเค ขอเลลี่อีกสองตัวได้ไหมเออโอ้โหไม่มีตี้ไม่มีอะไรเลยมีตี้แต่ว่าเป็นภูทองโอเคเลลี่มาเลลี่ไม่มีกล่องแต่ขอเลลี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอตึงๆเลรี่เรรี่สายโล่มาสายโล่มาสายโล่ต้องมาแล้วสายโล่ต้องเข้าแล้วเป็นสายหมัดอีกแล้วเฮ้ยมึงจะหมัดอะไรเยอะแยะวะ อู้หู ไม่ได้นะหมัดเยอะเกินนะโอ้โหเลเวลจะร้อยอยู่แล้วนะครับผม โอเคเหลืออีกสามใบผมขอเลลี่ได้ไหม จี เอ็ม เลลี่อีกสองตัวผมจะได้เล่นนะจะได้เล่นคู่โรเจอร์นะครับผมเออเออมาแล้วขู่ได้ตามคำขอหรือเปล่าเป็นผู้ทองเรียบร้อยครับผมเรรี่อีกหนึ่งตัวฮะอืมมันต้องมาแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ยบัตรคือมึงจะเกลือไม่ได้นะ มันต้องมาแล้วแล้วเป็นใครเนี่ยโอ้โหบอลเครเฮ้ยไม่เอานะบอลเครไม่เอาเป็น legend ตั้งหนึ่งตัวและเป็นสายโล่นะครับผมนั่นก็คือเรรี่ฮึบมาเลยโอ้โหเป็นชูก้ายื ชูก้าผมร้อยไปแล้วนะโอ้โห อันนี้คือ เหล็กสองครั้งนะท่านผู้ชมเหล็กสองครั้ง ขอเลลี่สองตัวนะสองตัวมาเลยมาเลยนะครับขอไหว้ละสามสองจียาไปหูธงดำอะไรเนี่ยภูแดง โอ้บัตรทำไมมันเกลือจังวะเออเลลี่อ่ะเลลี่ผมไปไหนอ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเนี่ย เออเอาวะเอาวะเลลี่หรือเปล่าเป็นสายวิ่งนะครับผมคือหูเป็นอุซบนะ อืม step สุดท้ายแล้วนะครับผม step สุดท้ายแล้ว โอเคขอเรรี่มาเรรี่ขอตึงๆโอ้โหกล้องดำด้วยเป็นสามสองจีอาผู้ทองเรียบร้อยครับผมขอเรรี่อีกหนึ่งตัวมาเออเลลี่มาผมไม่ไหวแล้วนะขอเลลี่หนึ่งตัวเรรี่เรรี่เรรี่ต้องเข้าแล้วเลลี่ต้องเข้าแล้วเลลี่ขอหนึ่งตัวจัดไปวัยรุ่นอย่าให้เสียเรียบร้อยครับผมสายโลนั่นก็คือฮึบโอ้บรูโอ้โห แม่งเอ้ยเป็นบลูกนะ อือหือ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดบัตรดำกันนะผมเราสามารถเปิดได้สองราวเลยนะครับผมนะสอง step พูดผิดนะครับผมขอเรรี่สองตัวนะ จี เอ็ม ขอร้องนะ จี เอ็ม เรรี่หนึ่งตัวได้ไหมเออนี่แหละเรรี่แน่ๆนะครับผมและเป็นสายโลกนั่นก็คือเรรี่เรรี่เรรี่โอ้โห นี่ตัวระดับตำนานเหรอวะเนี่ย โอ้ เกลือชิบหายเลยบัตร บัตรดำก็ยังเกลือเลยนะเออผมไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวกับเกมนี้แล้วนะเกลือขนาดนี้เออผู้ทองอู่ผู้แดงด้วยนะครับผมอือใครเนี่ยอึ๊บเมาโก้นะครับ ไม่ไหวไว้ เอาละครับผมเดี๋ยวผมยังไม่จบนะเนื่องจากว่าผมจะได้การันตีโรเจอร์ด้วยนะครับผมถ้าผมเปิดราวนี้ทั้งหมดนะโอ้โหคลิปนี้บอกเลยผู้ชมคุ้มมากๆนะ <laughs> คุ้มมากโอเคเดี๋ยวผมเปิดอีกสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับไปดูกันอย่างน้อยก็ต้องออกเรลลี่หนึ่งตัวหรือเปล่านะอุ้ยสามสองอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นผู้ต่อเอ้าเฮียได้เฉยได้เฉยเฮ้ยเฮ้ยได้เฉยว่ะมาและเป็นสายโลกนะครับผมเลลี่เลลี่เลลี่มาแล้วโอ้โหไม่ไม่ใช่อินาซุมะอินาซุมะอินาซุมะนะครับผมโอ้โหเลลี่มาเลลี่และเป็นสายวิ่งนะครับผมเฮ้ยใครโรเจอร์เลยเหรอฮึบอ๋อสเน็กแมนยังยังยังเฮ้ยแล้วเป็นสายวิ่งสายโลสายโลสายโลนั่นก็คือซิลเวอร์เลลี่เรียบร้อยครับผมโอ้โห เฟียวฟาวเฟียวฟาวอืมเฟียวฟาวจัดเลย step นี้คือตึงมากนะโอ้โหและตัวสุดท้ายยังมีโรเจอร์อยู่สุดยอดนะเราอาจจะได้รีวิวเรลี่ด้วยนะครับผม โอ้โหอันนี้เกลือแล้วนะครับผมนะใครเลลี่หรือเปล่าโอ้โหมีโอกาสเป็นเลลี่นะครับผมเรลี่ไปเลยแปดสิบไปลุยๆจัดไปนะจัดไปอย่าให้เสียโอ้โหยังไงยังไงพี่เรลี่หรือเปล่าสายโล่นะครับผมนั่นก็คือฮึบวอเบตตี้นะครับผมผมร้อยไปแล้วไม่ได้นะอือและสุดท้ายคือหมดแล้วนะ เบตตี้เอามาทำไม มาฮึบโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาทองอีกแล้วมาทองแล้วอืมตรงแดงแล้วเป็นไม่สามสองนะครับผมผู้ทองเรียบร้อยครับผมมาเรรี่อีกหนึ่งตัวมาฮึบโอ้เนโกมามูชิไม่เอานะครับผมเออแล้วเป็นฮึบคาตาคุริอีกแล้วโอ้โหจบแล้วนะคาตาคุริไม่เอานะกดข้ามทมินไปแล้ว โอ้โห พี จี เอ็ม อู่เป็นทองดำนะครับผมกดเป็นภูทองกดข้ามเลยไม่ต้องพูดอืมได้อภูมาตัว ได้อภูมาตัวหนึ่งนะ โอเคครับผมเราจะได้โรเจอร์พร้อมกับเรลลี่เลยนะครับผมเป็น step สุดท้ายนะมาดูกันและนี่คือความสำเร็จของคลิปนี้ฮะมาแล้วนะครับผมโรเจอร์คู่เรลลี่จัดไปขอเพลงเลยวัยรุ่น Yes เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เลลี่เลเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยจัดไปอย่าให้เสียอ๋อเฟี้ยวฟ้าวจัดเลยนะโอเคนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับรอดูรีวิวกันได้เลยนะอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย